อำเภอไชยาปลูกข้าวหอมมา เป็นพันธุ์ดั้งเดิมตั้งแต่แรกปลูกมานานหลายปีแล้วตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าเป็นเจ้าไม่นวล ตอนนี้ก็ราว70รายได้70ขึ้นเมล็ดพันธุ์จะเล็ดเย้ย ถ้าเล็ดปอมอยู่ด้วยซี่ก็จะเอา เรื่องเป็นเอาเข้มๆเอาจมูกข้าวแกเราเอาไปซี่ไปค่ายเอามาชงกินเป็นรักษาสุขภาพเหมือนคนแก่เพื่อ ไอ้รักษาสุขภาพเห็นคุณค่าทางอาหารมันจะมีมากขึ้นตอนนี้เพราะว่าคนในเมืองมันจะหันมาดื่มกันมา อนุรักษ์ไว้ให้เกือบ ทุกรูปแบบ จากคุณครูกันไม้หมดเหมือนการทำกันข้าวการปลูกข้าว พิธีอะไรต่างๆในเกี่ยวกับข้าวเราจะอนุรักษ์ไม้หมดไว้รุ่นสืบทอดในเด็กรุ่นหลัง
กรรมวิธีการผลิตเครื่องดื่มข้าวกล้องงอกหอมไชยาผง ประกอบด้วยการนำข้าวกล้องที่ผ่านการกระเทาะเปลือกไม่เกิน 2 สัปดาห์ และไม่ผ่านการขัดสี รวมทั้งจะต้องไม่บรรจุสุญญากาศ มาทำการแช่น้ำเป็นเวลาประมาณ 5 ชั่วโมง จากนั้นเทน้ำทิ้ง ปิดทับด้วยผ้าขาวบาง และพรมน้ำ ทำการเพาะงอกเป็นเวลา 36-48 ชั่วโมง โดยในระหว่างวันจะเปลี่ยนถ่ายน้ำทุกๆ ครั้งวันละ 1 ครั้ง เพื่อที่จะลดปริมาณกรดและควบคุมอุณหภูมิ ความชื้นจะกระตุ้นให้ข้าวเกิดการเพาะงอก และเปลี่ยนกรดกลูตามิกให้เป็นสารกาบา จากนั้นเราจะนำเมล็ดข้าวกล้องงอกมาทำการนึ่งหรือหุงให้สุก แล้วนำไปอบแห้งโดยตู้อบลมร้อนที่อุณหภูมิประมาณ 70 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 7 ชั่วโมง หรืออบให้แห้งจนกระทั่งเมล็ดมีความชื้นต่ำกว่า 14% จากนั้นเราก็จะนำเมล็ดมาบดด้วยเครื่องโม่ละเอียด แล้วร่อนผ่านตะแกรง ผสมกับนมผง น้ำตาล และงาดำ บรรจุในถุงอลูมิเนียมฟอยล์น้ำหนัก 20-22 กรัม ก็จะได้เครื่องดื่มข้าวกล้องงอกหอมไชยาผง ที่สามารถชงกับน้ำร้อนได้ 1 ถ้วย ก็จะได้เครื่องดื่มที่มีรสชาติอร่อย และอุดมด้วยคุณค่าทางสารอาหารค่ะ ผู้บริโภคส่วนใหญ่ไม่ค่อยนิยมบริโภคข้าวกล้องงอก เนื่องจากมีเนื้อที่หยาบและมีความแข็ง ประกอบกับข้าวหอมไชยา มีเนื้อที่แข็งกว่าข้าวอื่นๆ ดังนั้นการแปรรูปผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มข้าวกล้องงอกผง จึงเป็นทางเลือกหนึ่งในการผลิตผลิตภัณฑ์ให้มีมูลค่าและสร้างศักยภาพของข้าวหอมไชยาได้ค่ะ